สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมชาญ AP Techlife นะครับ วันนี้นะครับจะมีการนะครับรีวิวนะครับอุปกรณ์ในการจับมือถือนั่นเองนะครับ อันนี้สำหรับสายขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับสำหรับยี่ห้อ Motowolf นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าที่โอเคเลยนะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้ขับก็อาจจะไม่คุ้นเคยสำหรับยี่ห้อนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่าง Motowolf นะครับ ตัวนี้นี่ผมซื้อมาใช้หลายปีแล้วนะครับ อันนี้เป็นของแท้เลยนะครับ สินค้าของแท้นะครับ ใช้ก็ใช้งานดีนะครับ ยังไม่มีพังอะไรเลยนะครับ นอกจากว่าสีมันก็หลุดลอกตามกาลเวลาการใช้งานทั่วๆไปนะครับ แต่ประเด็นของวันนี้นะครับ คือผมได้ทำการสั่งซื้อ Motowolf อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปติดมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้ราคามันถูกกว่านะครับ ผมก็รู้อยู่แล้วแหละ ผมอ่านจากคอมเมนต์นะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นของเทียมนั่นเองนะครับ หรือว่าของปลอม หรือว่าของเทียบหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะมาแกะให้ดูนะครับ แล้วมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ว่าระหว่างของที่ทำมา ใกล้เคียงกันหรือว่าเลียนแบบกันเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ สินค้าที่เขาให้มานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ อ่าก็ อันนี้จะเป็นเหมือนแผ่นกันกระแทกนะครับไว้ติดเสริมนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็คู่มือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ไว้ไขต่างๆหกเหลี่ยมนะครับ ก็ถือว่าให้มาใช้งานได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้แกะออกมานะครับ ตัวกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคก็เอาออกไปเลยนะฮะเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีของจริงนะครับ เราก็จะเห็นว่า เออ มันก็สวยดีนะครับ คุณภาพงาน ก็พอใช้ได้นะครับ คือเราก็ไม่มีเปรียบเทียบนั่นเองนะครับ ดูด้านข้างก็โอเคนะครับ ดูสวยดีนะครับ นะฮะ แต่เมื่อเราเอามาเปรียบเทียบกันดูนะครับ เรามาวิเคราะห์จุดต่อจุดกันเลยดีกว่านะครับ เวลาผม จับเนี่ยผมรู้เลย อันดับแรกเลย เรื่องน้ำหนักนะครับ ตัวนี้จะมีน้ำหนักที่มากกว่า นะครับ ตัวนี้จะเบากว่านิดนึงนิดนึงนะครับ ไม่เยอะ แต่ว่าอุปกรณ์ผมมันมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะไปเทียบกันขนาดนั้นไม่ได้นะครับ โดยคร่าวๆนะครับ นะฮะต่างนิดนึงอันดับต่อมานะครับ เท่าที่ดูนะครับ วัสดุนะครับ วัสดุก็มีความใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกัน ก็คือเป็นเหล็กทั้งคู่แหละครับอ่านะครับ เหล็กแล้วก็มาทาสีนะครับ อันนี้นะฮะ ก็ถือว่าพอใช้ได้แหละครับ แต่ผมไม่รู้ว่าความแข็งแรงมันจะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไม่ใช่วันดีคืนดีครับขับไปหักขึ้นมาอันนี้ อันนี้ไม่ชัวร์เลยนะครับ อ่านะครับ แต่ จากที่ดูสัดส่วนแล้วเนี่ย ก็ใกล้เคียงกันนะครับ มีความ ผิดเพี้ยนระหว่างสเกลนิดหน่อยนะครับ อย่างอันนี้ อันนี้แบบ นี้โค้งเยอะ อันนี้จะโค้งนิดเดียวนะครับ แบบนี้ นะฮะ ไม่รู้ดูรูปดูออกไหมฮะ ดูนะครับ การดีไซน์จะแตกต่างกันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ด้านหลังเลยไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเป๊ะนะครับเรามาดูถัดมานะครับ พื้นผิวนะครับจากที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนเขาพ่นสีไม่เหมือนกันนะครับสำหรับของแท้เนี่ยจะเป็นสีมันนะครับสีมันๆหน่อย แต่ของเทียมนี่สีจะออกด้านๆนะครับเนี่ยจะมีความด้านของสีนะครับอันนี้ออกมันๆนะครับด้านๆก็สวยไปอีกแบบนะครับอันดับต่อมานะครับเรามาดูเรื่องน็อตกันดีกว่านะครับ เท่าที่ดูนะครับนี่ น็อตนี่ไม่เหมือนกันแหละ นะฮะน็อตของแท้นะครับจะทำได้สวยงามนะครับเนียนเลยนะครับเนียนเรียบ ส่วนของเก๊นะครับของปลอมนะครับ จะมีการยุบลงไปของน็อตนะครับเห็นไหมฮะ ยุบลงไปแล้วก็มีลักษณะน็อตที่เล็กกว่านะครับดู นะฮะ น็อตเล็กกว่า แล้วน็อตตัวนี้กับตัวนี้ไม่เหมือนกันด้วยนะครับดู ความใหญ่นะครับเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ อ่านี่นะครับ ของแท้นี่จะมีน็อตที่ใหญ่กว่านะครับมีความแข็งแรงมากกว่าแน่นอนนะครับแต่ขนาดของตัวน็อตหกเหลี่ยมนี่คือเท่ากันนะครับสามารถใช้แทนกันได้เลยนะครับอ่าเราลองมาหมุนเทียบกันดูดีกว่านะครับ การหมุนนะครับ การเข้าออกความเร็วของมันนะครับ ก็มีความใกล้เคียงกันนะครับ ความใกล้เคียงกัน มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับตรงนี้ นะฮะ ความช้าเท่ากันหมดต้องหมุนเยอะพอสมควรกว่าจะออกมาได้นะครับ นะโอเคแล้วตรงนี้ก็ขยับได้เหมือนกันนะครับอันนี้ จะมีความขยับ แต่นี้จะขยับได้น้อยกว่านะครับ อันนี้ อืม จะนี่จะโยกโยกพอสมควรนะครับแปลกๆดูเหมือนกันแต่ว่าใช้งานคงไม่ลำบากอะไรมากมายนะครับแล้วตรงนี้อีกยางนะครับดูยางตรงนี้นะครับ อ่ายางของแท้นะครับจะ เรียบๆนะครับจะนูนขึ้นมานิดหน่อยเองนะครับส่วนของเทียมนะครับดูตามเงานะครับโอ้โหปูดมาขนาดนี้เลยนะครับ ค่อนข้างปูดนะครับส่วนยางด้านข้างนี้ก็ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะเก็บงานไม่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับอันนี้จะออกจะเรียบหมดเลยนะครับอันนี้จะมีความเว้า รับกับมือถือไม่ให้มันร่วงนะครับ เว้าโค้งนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะยางนะครับจากที่ดูนะครับ ยางอันนี้ ยางอันนี้จะ ไม่ค่อยเก็บฝุ่นนะครับไม่ค่อยเก็บฝุ่น นะครับแต่อันนี้นี่เนี่ยฮะตะกี้ก่อนถ่ายนี่ผมเพิ่งเช็ดมานะครับ แป๊บเดียวนะครับเหมือนฝุ่นมันติดพอสมควรเลยนะครับมันมัน มันมีกาวหรือเปล่าหรือมันมีอะไรเนี่ย มันดึงฝุ่นนะครับ ค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับแล้วลองมาดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับนี่ ปุ่มปรับขนาดนะครับผมว่ามันมันใกล้เคียงกันไหม ผมรู้สึกว่าของแท้มันใหญ่ๆกว่านิดนึงนะครับ แต่อาจจะเป็นที่การดีไซน์หรือเปล่านะครับโอเคอันนี้ไม่ฟันธงดีกว่านะครับผ่านๆไปนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับมาดูตรงนี้ดีกว่านะครับโลโก้ด้านหลังนะครับในการวางมือถือนะครับ ลักษณะของโลโก้นะครับอันนี้จะมีความเรียบมากกว่าอันนี้จะมีความนูนของมิตินะครับของของของเทียมของเทียบเนี่ยแหละฮะ นะฮะมันจะมีความสูงของ ที่มันปั๊มนะครับอันนี้จะมีความแบบเบนๆหน่อย นะครับ ก็อาจจะเป็นดีไซน์ของเขาบ้างครับอันนี้นะครับนี่จะเรียบเรียบเรียบนะครับอันนี้จะนูนนูนนูนนะครับโอเคก็ไม่ว่ากันนะครับมันก็ คงจะใช้กันได้ไม่มีปัญหาหรอกครับแต่คืออันนี้ผมก็ใช้มานานไงผมว่าโอเคนะครับแต่อันนี้ยังไม่เคยลองเลย นะครับว่าจะไปติดมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่โดยรวมก็น่าใช้ได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่เรามาดูตรงนี้ดีกว่า นี่หันในทางทิศทางเดียวกันนะครับน็อตรูน็อตตรงนี้จะอยู่ด้านนี้นะครับ อ่า ส่วนอันนี้อันนี้ไม่มีรูน็อตแต่รูน็อตอันนี้จะอยู่ฝั่งนี้นะครับก็อาจจะออกแบบมาแตกต่างกันนะครับอ๋อโอเคตรงนี้นี่จะเต็มหน่อยนะครับแต่ว่ามีร่องรอยมีอะไรนิดนึงนะครับ งานไม่ค่อยเนียบแต่นี้นี่คือเป๊ะเลยสองข้างนี่คือเป๊ะ อันนี้จะยุบนะครับอันนี้จะเป๊ะ อ่าก็อย่างว่านะครับของแท้ของเทียมนะครับ อ่าใครมีงบเท่าไหร่ก็จัดกันไปนะครับไม่ว่ากันนะครับของแท้นี่จะอยู่ที่สี่ร้อยปลายห้าร้อย หกร้อยแล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่อุปกรณ์นะครับของเทียมนี่ก็อยู่ที่ประมาณร้อยปลายๆนะครับถึงสองร้อยนะครับแล้วแต่อุปกรณ์นั่นเองนะครับ โดยรวมก็โอเคนะครับ ใช้งานได้แหละครับอยู่ที่ความพอใจนะครับของท่านๆนะครับโอเคผมก็มีลิงก์ไว้ทั้งสองร้านเลยนะครับของแท้ของเทียบนะครับแล้วแต่เลยเขาจะไปอุดหนุนร้านไหนอยากใช้ แบบไหนนะครับกดได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนจากเดี๋ยวดูนี่จุดหนึ่งนะครับ เนี่ยตรงนี้ยางเลยมาเลยไหม <laughs> ยางเลยนะครับตลกมากเลยนะครับ อาจจะไว้รองรับไม่ให้โทรศัพท์มันไอ้นี่มั้ง <laughs> ผู้เล่นนะครับแต่นี่คือตัดเป๊ะเลยนะครับตัดเป๊ะนะครับก่อนจากก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับตามลิงก์ด้านล่างของคำอธิบายคลิปเลยนะครับ อ่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมกันอีกนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบายครับ
ก็จบไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับถ้ารักกันชอบกันก็ให้กำลังใจกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ